สะเดือก สะเดือก
อะไรคือสะเดือด สะดุ้ง
นอนละเมอติ เอ้าบ่ได้ไปลำแท้ละมื้อนี้ อยากแต่นำลูกอยู่หั่น ย่าเอาไว้ แม่เขาสิไปลำ
โอ้คือสิบ่ไหว อยู่นำย่าได้แล้ว
อยู่บ่
แต่ยายบีคือ
หัวหมุนด้วยกันเนี่ย
อืม อันย่าบ่อยไหวแล้วเอากันยายบีก็คืออยู่ แต่เฮาเอิ้นใส่นี่ก็แล่นหนีเนาะเอาว่าบ่ได้เลี้ยงมัน
ไปถ่ายรายการมาครับ หลับมานำทางเพิ่นเลยมานอนต่อ
ยกเวท12 กิโล
ถือว่าออกกำลังกายพอดี บิดไปบิดมามันก็ลดพุงเด้แม่
อ้วน สอใส่บ่
โอ้ยอย่าว่ารถหุ่นพอเว้ย
<laughs> ยาว่าจ่อยแล้ว
มื้อเช้าจังได๋จังว่า มันคือมีสวยแท้กัน กอดไปดากแหลมๆว่าซั่น
<laughs> ดากคือแหลมคือยาย
อยากแหลมตลอดนี่
แม่ใหญ่เลาผู้น้อยๆนึงเด้คันห่มผ้านี่บ่ฮู้ว่ามีคนบ่เด้
เอามื้อนึงมีมัดมันสิเหยียบมันก็ไม่เหยียบแล้วเนาะมันวานกองของห่ม
วันนี้เราหั้งมักนอนอยู่พื้นนำหยังเนาะหั้งเที่ย
อืม
หม้องใดเย็นก็นอน
พู้นน่ะขายาวลากดินแล้ว
ยาวเลย
คุณแม่ผู้ขาแข็งใหญ่ไหม
เอาบนขาไง
คุณ อันนี้น้อยกว่าเดะนี่
เรื่องขามันปั่นนะขาแข้งมัน แม่ว่า ยังไงมันเลี้ยวเอานั่นมาห่อไว้อันนั้นนะ หาแนวมาพันไว้ให้มันเลี้ยว
ใส่สูทเมื่อวานขี้โพออกก็นอนอีก แขนอันตันอยู่
นั่งลงกินโพย ค่อยๆมันหนาก้อยนี่น้อยนึงดูดิ ก้อยอ่ะ ยังกระโดดนั่นโดดนี่สูงมันเนี่ยว่ามันนั่นบ่อยู่เฮ็ด
นั่นยานเนาะ
เอาลงเบิ่งเอา
มีแววบ่
ลงหันแล้ว
เอาอย่าให้ลูกเมียเด้อ ค่อยๆเนิบลงไปน้ำ
มันมื่นตาแล้ว <laughs> มื่นตาแล้ว
โน้มตัวลงไปน้ำ เรียนโลดลูกน้องเพชร ตื่นแล้วล่ะนอน3 ชั่วโมงแล้ว เข้าไปในรายการเพิ่นไปเต้นโดดใส่อั่นพื้นเวที
โดดอยู่ดงๆจังซี่ล่ะ
3 ชั่วโมงอะไรหนูเพิ่งนอน
เทั้งอยากไปนำเขา เทั้งบ่อยากไปเทั้งเกิดปอมึงนอนถ่ายรูป ไล่สดมากหันมีแต่น้ำเนาะ
จื้นแม่สิย่างยากเด้
นั่นล่ะก็คิดว่าจั่งซั่นล่ะ
อยู่ใกล้ๆบ้านนี่บ่ไปก็ได้ดอกนอน
ไปเฮ็ดไปเป็นภาระผู้อื่นซื่อๆนะเขาว่าอยากไปไสก็สิ
ย่างอุจุอาจะ
ตั้งแต่บ่จื้นก็ย่างยากอยู่แม่ เวลาไปรถอ่านแม่ว่าไปหรอก พี่น้องมื้อนี้แม่แต่ว่าสิบ่ไปได้เบิ่งหมอลำ มันฝนตกน้ำโหงเต็มอยู่ นนมาไล่สดมาโอ๊ยแต่มีแต่งตัวแล้วสิไปนำเขา เบิ่งไอ้นนไล่สดมา น้ำจังได๋หลายหายขาด มันเป็นป่านั่นซะล่ะ หม่องเป็นหินก็สิไคอยู่หม่องเป็นน้ำ
ตอนนี้บ่ตกแล้วบ่จื้นแล้ว
ตอนนี้ฝนก็เซาตกแล้วแต่ว่ามันก็สิ หม่องจื้นก็สิจื้นอยู่ล่ะ หม่องจื้นก็สิอุจุอาจะอยู่แต่ว่าหม่องบ่จื้นก็สิมีอยู่
ไปไหน ไปไหน
มาเบิ่งโลดเด้อพี่น้องอ่ะแม่แตนแต่ว่าแม่แตนคือสิบ่ไปดอก
ไปไหน
ไปย่างยากไปยากมายาก เอา
แตน
อีกลูก
หายายแตน
ยายแตนกินข้าวอยู่หลังพุ่น
หาแตน
ยายแตนปั่นกินข้าวอยู่ พากันมาหายกำลังอกกำลังใจหมอลำใจเกินร้อยแล้วปฐมมันเทิงสิหลายๆแล้วจ้ะเด้อมื้อแลงคิดว่าบ่ตกหรอกฝนฟ้าแจ้งคักแล้ว แต่ว่าที่มันตกกลางเว้นมันก็สิจืนแน่ จืนก็บ่ได้นั่งอยู่แล้วล่ะเต้นอย่างเดียว <laughs> เต้ยเต้นอย่างเดียวเก้าอี้เขาก็มีให้นั่งอยู่ดอก มาเลยมาหลายๆให้กำลังใจกันทุกคณะเลยนะคะ พ่อแม่ทุกคนมา แต่ว่าแม่แตนนี่ แต่งตัวแล้วก็บ่ไปดอกไปเบิ่งเขาไล่สวนไม้โน่นไล่มาโลย มีน้ำหาลังหมองหาลังหมองก็เห็นเป็นนั่นอยู่ดอกว่า มันก็ธรรมดานะเนาะฝนตก จัดงานใส่ฝนก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องอยู่บ้านเฮาก็คือกัน แม่รัดก็โทรมาที่ว่าแม่ฝนตกไปเจ้าบ้านโทรศัพท์ฝนตกบัดนี้ท่านเศร้าอยู่บ่วะ ซุ่มไปไถนาอยู่บ้านก็ได้
สิหลับแน่บ่หลับแน่
จะได้เฮ็ดนาบัดนี้แหละพี่น้อง
บ่อยโยก
บางหันโอ้ยแห้งคักแห้งแน่
มันสิหลับแล้ว
รถลงไถนาก็ว่ามันไถอยู่ปูนหนทาง ดังตรวจตรวจอยู่ ผ่านได้สิหักเบิด หม่องก็ได้เขาเจ้า ไถได้ก็สิเกิดแล้วเขาปานนี้ เกิดแล้วล่ะ สำนีแล้วจ้าพี่น้อง กำลังสิไปแล้ว
กินอะไร ซีรีแลกดิ
เอามันนานแล้วเหนียวเราเร็วมากิน
อะไร
เพราะทำให้ตัวเอง
อะไร
กินกินกิน
คอลลาเจน
โอ้มันคือซีรีแลกเถอะ กินแต่เยลเลียเยเลีย
แต่เกิดพี่วิซื้อน้ำมันนั่นแม่กินก็เป็นแข็งๆซะ มันไม่น้ำตาลดอกแม่เพิ่นว่า แม่ก็กินคืนนึง
อึ๊บ เอาได้แค่เดียว
มันเป็นอื่นจืดจะซะละ
โอ้
กินยากบ่
บอ ตั้งใจเอา
ใจเกิดเอาหนึ่งสองอึบ
อร่อยไหม
โอ้ยอย่าถามอ่ะ เพราะว่าสิลืดเลยแหม
เดี๋ยวฉัน
นี่ได้พี่น้องลูกไผ่กับลูกชายก็บังคับกันกิน
เขาว่ามันสิตื่นเลย
บังคับกันกินน้ำ
คอลลาเจน
กินน้ำก็ได้กิน
คอลลาเจนผสม ม้ากระทืบโลง
โอเค
จ้าจ้าสำนีแล้วจ้าเด้อพี่น้องสวัสดีจ้า